อ่านะครับมาพบกับผม O-NET YMC นะครับหลังเกมที่เราพ่ายให้กับสตูล หนึ่ง ประตูต่อ สอง ในถิ่นแรมโบสเตเดียมนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หลังเกมเฮดโค้ชของเรานะครับบูรินโญ่นะครับว่าเขารู้สึกยังไงแล้วก็มีทัศนคติในเกมในวันนี้ยังไงนะครับแล้วก็เล่นได้ตามแผนที่วางไว้แค่ไหนครับอาจารย์ครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับเกมเกมที่วางไว้
ยอมรับว่าในครึ่งแรกเนี่ยโดยเฉพาะใน ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยเกมเราเป็นรอง เพราะว่าเขาต่อบอลเร็วแล้วก็แม่นยำแล้วก็เราเนี่ย pressing ไม่ถึง แล้วก็จังหวะเกมรุกเราเนี่ยไม่สามารถจะกดดันเขาได้หลังจาก ยี่สิบ นาทีเราก็เพิ่งจะตั้งเกมได้ ก็หลังจากนั้นก็คิดว่าในพักครึ่งเราเราจะแก้แก้เกม ก็คือในครึ่งหลังเราคิดว่าเกมเกมเราเราเราดีกว่า แต่ทีนี้ เรานำอยู่แล้วแต่เรามาพลาดลูกเอ่อฟรีคิกอย่างง่ายๆ ซึ่งไม่ไม่น่าไม่น่าฟาวล์แล้วก็เราก็ไม่น่าเสียด้วย หลังจากนั้นแล้วก็ต้องเปิดเกมบุกผมคิดว่าหลายๆหลายๆจังหวะเราก็พอมีโอกาส แต่ทีนี้เราทำไม่ได้ แต่ว่าเราก็มาเสียจังหวะ ซึ่งผมว่าง่ายมากเลยจังหวะที่เขาได้ ก็ยอมรับว่าเด็กเล่นเต็มที่แล้วเออในในภาวะ ความกดดันวันนี้เพราะว่าเราเราแพ้มาแล้วยิ่งวันนี้ในบ้านเราก็ไม่อยากแพ้ แต่ว่าทำไงได้มันเอ่อการเตรียมพร้อมผมว่าปัตตานีณตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ระบบทีมตัวผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็ยังไม่ไม่กลับมา ก็คิดว่าแมตช์หน้าก็จะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคแล้วอยากให้ทิ้งท้ายตรงที่ว่า แมตช์หน้าเราจะไปเยือนพัทลุงให้เชิญชวนแฟนบอลเชียร์กันมาเยอะเพื่อจะหาสามคะแนนแรกของ PATTANIFC ให้ได้ครับเชิญครับ
ครับเอ่อเดี๋ยวฝากถึงแฟนบอลนะครับเอ่อเพิ่งสองนัดเองถึงแม้ว่าเรายังไม่มีแต้มแต่ถ้าเกิดว่าเรากลับมาชนะได้เนี่ยโดยเฉพาะในแมตช์พัทลุงเนี่ยผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาครับผมขอก็ขอให้แฟนบอลนะครับช่วยกันตามไปเชียร์ให้กันเยอะๆนะครับเพราะว่าพัทลุงเราไปเยือนเป็นทีมที่แข็งแกร่งซึ่งสำคัญมากสำหรับ PATTANIFC ก็ขอให้แฟนคลับนะครับช่วยกันให้ไปเชียร์ไปเชียร์กันเยอะๆขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์บูมากนะครับเดี๋ยวมาพบกับคลิปต่อไปนะครับจีโร่จีโร่ถ่ายภาพ O-NET YMC รายงานขอบคุณครับ